สวัสดีค่ะ พบกับ PODCAST นิทานเรื่องแรกของแม่นุ่นสายถึกนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องยิ่งให้ยิ่งได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีขอทานคนหนึ่ง ซึ่งออกขอทานทุกวันเลย เขาขยันมากๆ ทำมาเป็นหลายปี เขาพยายามที่จะเก็บเสบียงก็คือข้าวสารในยุ้งฉางของเขา แต่ในยุ้งฉางของเขากลับมีข้าวสารเพียงน้อยนิดในทุกครั้งที่เขาไปตรวจสอบ เขาจึงอยากจะค้นหาสาเหตุ ในวันหนึ่ง เขาไปแอบอยู่ข้างหลังยุ้งฉาง ตกดึก เขาพบว่า มีเจ้าหนูน้อยมาแอบเอาเสบียงของเขาไป เขาโกรธมาก จึงตะโกนออกไปว่า บ้านคนรวยมีตั้งเยอะแยะ ทำไมไม่ไปกิน ทำไมจะต้องเจาะจงมาที่บ้านของฉันด้วย เจ้าหนูจึงพูดว่า ชะตาของเจ้ามีข้าวสารได้แค่8ส่วนเท่านั้น ต่อให้เจ้าค้นหาไปทั่วล่า ก็ไม่สามารถหาข้าวสารได้เต็มถัง ขอทานจึงสงสัย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เจ้าหนูน้อยจึงตอบว่า ถ้าอยากรู้ให้ไปถามพระพุทธองค์ จากนั้นขอทานจึงเดินทางไปตามหาพระพุทธองค์ เขาเดินทางไปหลายวันมาก จนรู้สึกเหนื่อยล้า และหิวข้าวเป็นอย่างมาก และตอนนั้น เป็นตอนเย็นแล้วพลบค่ำแล้ว เขาไม่รู้จะไปพึ่งใคร เขาก็ไปเจอบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง ขอทานก็เลยไปเคาะประตู เศรษฐีจึงถามว่าเจ้าจะไปไหนดึกดึกดื่นดื่นแล้ว ขอทานจึงตอบว่า ข้าจะไปตามหาพระพุทธองค์ และเล่าเรื่องราวของตัวเองให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีจึงเชิญขอทานเข้าไปในบ้าน และให้เงินก้อนหนึ่ง พร้อมกับอาหารการกิน เมื่อขอทานกินข้าวเสร็จแล้ว เศรษฐีจึงเล่าให้ฟังว่า ข้ามีลูกสาวคนหนึ่ง อายุ16 ปียังพูดไม่ได้เลย ข้าขอฝากถามพระพุทธองค์ด้วยได้ไหม ขอทานจึงตอบว่า ได้สิ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไหนๆข้าก็ไปถามพระพุทธองค์แล้ว เสร็จแล้วขอทานก็ออกจากบ้านเศรษฐีไป ขึ้นเขาลงห้วย ขึ้นเขาลงห้วยไปหลายลูกเลย จนกระทั่งรู้สึกเหนื่อยมาก อยากจะพักผ่อน เขาก็ไปพบกับอาสม ที่มีพระชราอยู่รูปหนึ่ง ถือไม้เท้าดีบุก พระจึงถามว่า ท่านจะไปไหน ขอทานจึงตอบว่าจะไปตามหาพระพุทธองค์ และเล่าเรื่องราวของตัวเองให้กับพระชราฟัง พระชราจึงถามว่า ข้าขอฝากถามด้วยได้ไหม เมื่อท่านเจอพระพุทธองค์ ข้าน่ะเข้าฌานมาหลายปีถึง500 ปีเลย แต่ทำไมข้ายังไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ขอทานจึงรับปากว่าได้สิ ข้าจะถามพระพุทธองค์ให้ จากนั้นขอทานก็เดินทาง ข้ามแม่น้ำมาหลายแม่น้ำ แต่มาเจอแม่น้ำหนึ่งที่ทั้งกว้างใหญ่ไพศาลและลึกมาก เขาไม่รู้จะข้ามไปอย่างไร เรือก็ไม่มี แต่ปรากฏ ตอนนั้น ได้เหลือบไปเห็นเต่าแก่ตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก ได้ลอยมาหาเขา เต่าแก่ถามว่าท่านจะไปไหน ขอทานจึงเล่าเรื่องราวของตัวเอง ให้เต่าแก่ฟัง เต่าแก่จึงบอกว่า ข้าขอฝากถามด้วยได้ไหมเมื่อเจ้าเจอพระพุทธองค์ ข้าน่ะเข้าฌาน ปฏิบัติธรรมมาเป็นพันๆปีแล้ว แต่ทำไมข้ายังไม่สามารถเป็นมังกรบินได้ ขอทานจึงรับปากเต่าแก่ แต่บอกกับเต่าแก่ว่าท่านต้องไปส่งข้าที่ฝั่งโน้นก่อน ข้าจึงจะถามให้ ดังนั้น เมื่อเต่าแก่ไปส่ง ขอทานที่ชายฝั่ง ขอทานเดินทางต่อไปอีกผ่านไปหลายเมือง จนกระทั่งรู้สึกเหนื่อยก็ยังไม่เจอพระพุทธองค์ จนมาถึงแดนสุขาวดีแล้ว ขอทานก็คาดว่าน่าจะเจอพระพุทธองค์ จนเขาได้ผลอยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า ครั้นปรากฏว่าเมื่อเขาตื่นขึ้น เขาเจอพระพุทธองค์นั่งอยู่ตรงหน้า พระพุทธองค์ก็เลยถามว่า เจ้าเดินทางมาไกลขนาดนี้ เจ้ามีเรื่องอะไรที่จะสอบถามข้าใช่ไหม ขอทานดีใจมาก พระพุทธเจ้าข้า ข้ามีเรื่องอยากจะสอบถามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เลยตอบว่า ได้สิ เจ้ามีสิทธิ์ถามคำถามข้าได้แค่3คำถามนะ เพราะไม่เคยมีใครถามมากกว่านี้ ขอทานจึงนึกในใจว่า เขาจะถามเรื่องของใครดี เรื่องของเต่าแก่ก็น่าสงสาร พยายามมาตั้งพันปีแล้ว ส่วนเรื่องของพระชรา ก็น่าสงสาร ทำบุญให้กับคนแก่ จะเป็นไรไป ส่วนเรื่องของเศรษฐีก็น่าสงสารมาก เขาคงรักลูกสาวของเขามาก ดังนั้น ขอทานจึงตัดสินใจถามทั้ง3คำถามกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตอบว่า สำหรับคำถามที่1เรื่องของเต่าแก่ เป็นเพราะเต่าแก่ไม่ยอมสละกระดองของมัน คำถามข้อที่2เรื่องของพระชลา เป็นเพราะพระชลา ติดอยู่ที่ไม้เท้าวิเศษ เขาคิดอยู่ในใจเสมอว่ามันคือไม้เท้าวิเศษ กระทุ้งลงพื้นหนึ่งครั้งก็จะเกิดแม่น้ำหนึ่งสาย ทำให้เขายึดติดกับสิ่งของนี้ ส่วนเรื่องของเศรษฐี เนื่องจากนางยังไม่เจอคนที่นางรักโดยไม่มีเงื่อนไข ถ้านางเจอ นางจะหาย ดังนั้น ขอทานจึงขอบคุณพระพุทธองค์ โดยลืมนึกถึงปัญหาของตัวเองไปเลย เพราะคิดว่าปัญหาของตัวเองเล็กมาก เมื่อเทียบกับของสามคนนั้น และตั้งใจว่ากลับไปนี้จะไปเป็นขอทานเช่นเดิม จากนั้นขอทานก็เดินทางกลับในเส้นทางเดิม ไปเจอเต่าแก่ตัวเดิม เต่าแก่รีบร้อนถาม พระพุทธองค์ตอบว่าอย่างไร ขอทานจึงบอกว่า ท่านไปส่งที่ข้า ที่ข้ามฝั่งก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะให้คำตอบ เต่าแก่ดีใจมาก เมื่อได้ฟังคำตอบของพระพุทธองค์ เต่าแก่ก็เลยถอดกระดองออก และมอบให้กับขอทาน และบอกว่าในเนี้ยมีไข่มุกทั้งหมด 24 เม็ด มันไม่สำคัญสำหรับข้าแล้ว และแล้วเต่าแก่ก็โบยบินออกไปเป็นมังกรบิน อย่างมีความสุข เมื่อขอทานไปพบกับพระชลาองค์เดิม และเล่าให้ฟังถึงเรื่องคำตอบของพระพุทธองค์ พระชลาก็เลยมอบไม้เท้าวิเศษ ให้กับขอทาน และบอกว่าสิ่งนี้ไม่สำคัญกับฉันแล้ว และพระชลาก็ได้ขึ้นสวรรค์ไป เมื่อขอทานกลับมาที่บ้านเศรษฐี ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งออกมาต้อนรับเขา พร้อมกับตะโกนว่า ผู้ชายที่ไปหาพระพุทธองค์กลับมาแล้ว ตอนนั้นเศรษฐีและภรรยาตกใจมาก ว่าลูกสาวทำไมถึงพูดได้ ขอทานจึงเล่าเรื่องที่พระพุทธองค์ให้คำตอบมากับเศรษฐี เศรษฐีจึงตัดสินใจ มอบทรัพย์สมบัติให้กับขอทานและมอบตัวหญิงสาวซึ่งเป็นลูกสาวของเศรษฐีให้กับขอทานได้ตกแต่งเป็นภรรยา เรื่องนี้จบแล้ว เพื่อนๆได้อะไรกันบ้างคะ ความรักใดที่ให้ออกไป ความรักนั้นจะกลับมาสู่ตัวเรา ความสุขใด ที่ให้ออกไป ความสุขนั้นจะย้อนกลับคืนมาสู่ตัวเรา ถ้าท่านเห็นแก่คนอื่น ท่านก็จะได้ความสุขกลับคืนมา เรื่องนี้ เป็นเช่นนี้แล ถ้าเพื่อนๆชอบ ติดตาม PODCAST นิทานของแม่นุ่นสายถึก ในเรื่องต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ